Good evening, I'm Megan Wolf.
โอเค เอานะครับเสียงกราโพผม newzkung นะครับผมวันนี้อยู่เกมใหม่ เกมสุดแปลกเกม early access นะของเกมนี้มีชื่อว่า Not for Broadcast นะครับผม เกมนี้เราเป็นคล้ายๆผู้ควบคุมสถานีโทรทัศน์ คอยบงการเสียงต่างฉากต่างที่ให้คนดูได้เห็นนะผมอย่างเช่น สับภาพตัดภาพเซ็นเซอร์เสียงเซ็นเซอร์ภาพ และคอยควบคุมให้ทุกอย่างราบรื่นนั่นเองนะครับผมตามกำหนดการที่วางไว้แล้วก็ ถ่ายทอดไปสู่คนดูได้อย่างสะดวกไม่มีปัญหานั่นเองนะผมก็ว่าไป เกมนี้เป็นเกมที่แปลกมากๆที่ผมเห็นตัวอย่างแล้วก็ไฟล์เกมใหญ่มากนะผมที่ผมโหลดมาคือ หกสิบ กิก คือน่าจะเป็นไฟล์ละเอียดของไอตัวภาพคนแล้วก็ภาพวิดีโอนั่นเองนะผมที่แบบเยอะมากนะครับผม เกมนี้ได้ฟรีมาเพราะว่า tinybuild ส่งมาให้เป็น key early access นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเกมจะดีจริงหรือเปล่าแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนกันแน่แล้วกันนะครับผม New Game เลยแล้วกันแล้วก็ Enter Game Name โอเค ชื่อเราไหม อ่า ก็เกม raccoon กันดีกว่านะโอเค อันนี้จะเป็นเรื่องระดับความยากนะผมก็คือแบบว่าไม่ตึงเครียดคืออันแรกเนาะอันที่สองคือแบบเด็กใหม่ก็ท้าทายน้อย อาจจะมีปัญหาไม่มากเท่าไหร่นะผม broadcaster คือทั่วไปนั่นเองนะผม showrunner คือแบบว่าคนเก่งแล้วผมจะเอาแบบว่า broadcaster แล้วกันนะผมไม่รู้จะได้ไม่ได้ คือผมต้องแปลที่เห็นในฉากด้วยแล้วก็ต้องวิเคราะห์เกมด้วยอาจจะ ยากหน่อยคิดว่าแต่ลองดู รอบแรกอาจจะลองแบบนี้นะผม broadcaster แล้วกันนะผมก็คือจะเป็นคล้ายๆแผงวงจรเนี่ยจะมีพวกปุ่มปรับไอ ช่องถ่ายทอดสดออกไป แล้วก็มีตัวอย่างคร่าวๆล่วงหน้ากดเซ็นเซอร์กดปรับเสียงพวกนี้นะผมที่เราต้องคุมตัวละครเนี่ยจะรับมือเนี่ยวงการนี่ทีหนึ่งนั่นเองนะผมให้กดตามที่เราสั่งก็ว่าไปเนาะ วันแรกเลือกตั้งใช่ไหม election นี่ไงมีจอสี่จอแล้วก็มีจอขึ้นเครดิตบางอย่างเป็นหลักนะผมมีมีใครต่อสายด้วย turn right โอเคควบคุมปุ่ม D อ๋อหัน โอ้ยคล้ายนั่นเลยเฟดดี้ไหมเมื่อกี้มีอะไรด้วยมีคนเดินผ่านนะผม อารมณ์ไม่คล้ายเหมือนเฟดดี้อ่ะแต่ว่าเป็นเฟดดี้แบบเวอร์ชั่น <laughs> ถ่ายทอดรายการนั่นเองนะครับผมค่อนข้างแปลกนะนี่ไม่รู้ใครมันจะเป็นเราสักคนหนึ่งนะโอเค
Hi, David. I have a call for you.
หวัดดีเดวิด
I'm just putting it through.
มาโทรเพื่อที่จะแจ้งให้คุณทราบ
Here. Listen, now, I know you had
นี่เดฟนะเพื่อนหวัดดี
clean up the place, but I've got a bit caught up, so uh,
ต้องเคลียร์ พื้นที่ให้หน่อยแล้วกันนะ
you're going to have to run the news tonight.
แต่ฝากนายคนเดียวดูแลที่
Now, don't worry, it's not hard, and I'm going to stay on the phone and help you.
นี่ด้วยแล้วกัน ไม่ต้องห่วงไม่ยากหรอกนะ
First, I'm going to give you a quick tour of the broadcast room, so if you're not doing it already, look forwards towards all those screens.
ฉันจะอยู่ คอยบอก เธอสอน วิธีการเล่นแล้วกันนะ อือหือ ดูในหน้าจอแล้วกันแล้วก็ทำตาม
That coloured bar is your audience.
แถบข้างบนนี้
You want to keep the viewers going up
คือแถบคน ดู ดูจำนวนคนดูได้ว่าขึ้นหรือลงกันแน่ อ๋อ
Underneath that, you've got the screens.
อือหือ ข้างใต้มีหน้าจอ
It's the broadcast screen.
อันนี้เป็นหน้า จอถ่ายทอดออก
That's what the viewers are seeing at home.
ไป คนดูเห็นหน้า จอนี้
It's only a couple of seconds behind the Master screen
อือฮึ มันจะช้ากว่าจอกลางที่เป็นจอหลักนิดหน่อย
Now the four small screens on the left show the different signals coming from the studio, and you can choose between them
อือฮึ แล้วก็มี สี่จอ ที่มีตัวเลข บอก จุดตัวเลขของจอ ที่
using the numbered buttons on the vision mixer at the
ถ่ายอยู่ ซึ่งกดเลือก จากทางซ้ายล่างได้อือ ฮึ
Don't worry,
เลือกจอที่เรา
I'll talk you through it and you'll pick it up in no time.
ขึ้น จอหลัก โอเค
Now,
ต่อ ไปก็
have a look to your left.
ดูทาง ซ้ายคุณอ่ะ
These plugs control everything in the studio.
ปลั๊กต่อ
I've left them set up for you, so provided you haven't fiddled with them, all you have to do now is throw the master trip switch
ส่วนต่างๆในสตูดิ โอได้ ฮะ ฮะ แล้วหลักตอนนี้แค่เปิดสวิตช์
Once you've got the power on,
ไอเนี่ยในการที่ตั้งค่าเสร็จแล้วกดสวิตช์นี้ปั๊บจะได้ถ่ายทอดออกไปนั่นเองนะผมก็คือตอนเนี้ยสังเกตได้คล้ายเฟดดี้จริงนะก็คือมีมุมห้องให้ให้คุมจะมีจอเนี่ยถ่ายทอดออกไปแล้วก็มีพวกนี่ไงพวกคุมเสียงเซ็นเซอร์ live broadcast สัญญาณคลื่นบางอย่างกดปุ่มเยอะเลย เอ บี ซี มากมายเนาะจะเป็นเทปเล่นอะเล่นเทปก็ว่าไปเนาะตามที่เราได้เนื้อหามามีแถบเวลาถ่ายทอดสดแล้วก็คนดูจะขึ้นลงได้ในนมตามแถบข้างบนนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ที่ต่อปลั๊กเพิ่มได้แล้วก็มีพวกจุดต่อเช่นพัดลมเหรอปิดเปิดพัดลมอ๋อ Vision Mixer ตัวแบบปรับภาพสมภาพ วี เอช เอส Pack น่าจะเป็นตัวอ๋อก็คือถ้าเกิดอันไหนที่สวิตช์อันนี้คือปิดเนาะอันนี้คือเปิดใช่ไหมเพราะมันน่าจะเนี่ยสังเกตดูจากไออันบนปิดอยู่นะผมโอเคคือต้องมีพวกเนี้ยไอเสียงหรือว่า Sound Desk แบบตัวคุมเสียงนั่นเองนะผมกดปลั๊กทั้งหมดตามเนี้ยถึงจะเปิดปิดได้แล้วก็อันนี้เป็นตัวแผงหลักนี่นะผมเนี่ยทุกอันเปิดไหมเขียวโอเค
You can see on the right, okay, they're over, so we haven't
เวลาเหลือไม่มากเท่าไหร่ตอนนี้แล้วต้องรีบถ่ายสดต่อนะโอเค
Look down under the desk.
ดูใต้โต๊ะเห็นชื่อ title วิดีโอใช่ไหมล่ะอ่าฮะมีโฆษณาอยู่
Machines on the right.
เอาไปใส่ในช่อง เอ บี ซี ได้โอเคโอเคโอเคเลือกโฆษณาที่ใส่นะโอเคก็มั่วๆไปก็ได้ตอนนี้น่าจะเป็นสอนอยู่นะผมรอดูเวลาเนี่ยใช่ไหม
When you get the signal, select
สัญญาณมา
mixer and we're ready to go.
กด โอเค
Prawn and mayonnaise?
กดเลขหนึ่งต่อสัญญาณมาใช่ไหม
Yeah, I thought you might
อ๋อ
figures.
กดได้ปะกดได้ก็ได้ผมว่านะโอ เค
Ten seconds, everybody. It's how I
อืมนี่ไงสิบวินาทีก่อน เตรียมพร้อม
Five, four.
อืมเปิดอันนี้จอหนึ่งเพื่อใช้งานเองนะผม
Good evening.
โอเค on air แล้วนี่ไงมันจะส่งไปเองนะผมอือเรียบร้อยแล้ว
Is going to be to throw to the news
ต่อไปเป็นเรื่อง
two.
ใส่จอจากอ๋อข่าวเนี่ยปรับเป็นจอข่าวจอสอง
It's all gravy.
โอเคต้องรอตอนที่ขึ้นขึ้นจอสัญญาณขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้ไม่ได้ใช่ปะให้ให้เขาอธิบายก่อนนะว่าคือกันแน่ใช่ไหมโอเคเนี่ยขึ้นมาแล้วโอเคอ่าเอาไม่หรือไม่ใช่วะ
Right. Button two in three. Bit early there, mate.
โอเคโอเคเมื่อกี้อาจจะพลาด <laughs> ใช่ไหม
Next thing is to throw back
ต้องแบบเวลาพอดีโอเคเมื่อกี้น่าจะผิดไปนิดนึง
globe in the middle.
ต้องไม่ปรับจอกลับไปตอนนี้เขากำลังแบบเนี่ยให้ขึ้นข่าวอยู่เราก็ต้องแบบปล่อยให้เขาแต่งหน้าช่วง <laughs> ช่วงที่ขึ้นข่าวโอเคหืม
Here it comes. Switch to screen one. Now.
โอเค
Lovely, mate.
นี่ไง ตำแหน่งต้องแบบเป๊ะๆระหว่างจออันนี้กันนะผมคุมให้ดีๆโอเค
Interference around this time, mate.
อันนี้ฝึกเล่นก่อนนะโอเคดีมันพลาดได้
At the bottom right. Use that slider that's flashing or your scroll wheel to move the wave up and down,
โอเค ปรับเสียงได้
keeping the green in the white bit.
โอเค อ๋อคุมสัญญาณไอตัวนี้ให้อยู่ในเส้นเส้นขาวนะโอเค ฮะมันจะลงเองเนี่ย ไม่ <laughs> รู้ทำไมกันแน่นอนมันมันลงขึ้นเองโอเคโอเคโอเค ช่วงนี้เป็นช่วงฝึกเล่นก็ผิดพลาดได้แหละคิดว่า
It's going well. Top is counting you down to the advert.
อ๋อ ต้องเตรียมโฆษณานะโอเค
When it reaches one of the three play buttons over there at the
กดปุ่มโฆษณาให้พอดี ตำแหน่งตอนที่เขาพูดข่าวเสร็จนี่นะผม
I normally play the first one at the first break and so on, but you can play them in any order you want.
อืม ก็ เล่นตาม ลำดับก็ว่าไปนะโอเค
I'll count you into it as well, but keep your eye on the clock.
ฝาก ด้วย คอยดูเวลาดีๆโอเคสังเกตเวลาแล้วก็
Three,
สาม
two,
สอง
one,
หนึ่งกดเวิร์ดโอเคนั่นแหละโฆษณา
advert.
โอเคตัดสัญญาณตรงนี้ไปเรียบร้อย
Wicked. We made it to the first ad break. You're doing great, mate.
โฆษณาเรียบร้อย โฆษณาแรกผ่าน
But this is where it starts getting a bit trickier.
แล้ว
This next sequence is what we call a multicam sequence, 'cause you're gonna be cutting between multiple cameras to keep things interesting.
ต่อไปจะ เริ่ม หนักกว่าเดิมนะ ต้อง สับกล้องหลายกล้องแล้วนี่นะโอเค
A lot of it's down to personal taste, but here's three good rules of thumb.
ตั้งใจเล่น นะผม ฟังกดสามกดไว้ก่อนนะ
One, try and keep the shot on whoever is
หลักๆคือดูว่าใครคุยโอเคเนี่ย
Two,
อือหือ
don't stay on the same shot for too long. Ten seconds at the most.
อย่า ให้อยู่ฉากเดิม ซ้ำเกินสิบ
So if you're on the person who's talking,
วินาทีจะได้เปลี่ยนฉากบ้าง
try and throw in the odd reaction shot or pull out to a wide shot for a bit just to keep it interesting.
อือหือ เน้น reaction ด้วยอืมปรับเหมือนกับตัดต่อคลิปไง
Three,
โอเค
don't stay on reaction shots for too long.
สาม ก็อย่าตัด
A couple of seconds is usually enough.
reaction เกินสามวิ ด้วยนะผมเน้น
Let the audience want to see who's doing the talking, yeah?
คุยไปคุย อื
Stick to these rules and you'll be fine.
ม จะมีจอคนพูดหลักคือหนึ่งจอสองจะเป็นจอที่
Ten seconds, everybody.
ใหญ่ๆนะโอเคจอสามคือจอคนซ้ายจอสี่จอคนขวานี่นะผมโอเค reaction ซูมแต่ละคนไง อ่า นี่ไงปรับเรียบร้อย
Welcome back to the National National News. Later we'll be hearing from shock election winners Advance, but first our very
โอเค อ่ะ
Get ready to go to Megan on screen four.
own culture reporter Megan Wolf
อ่ะไปต่อไปสี่
is here with a star of both stage and screen. Megan?
โอเค
Thank you, Jeremy.
อ่าพุ่งที่คนพูดนะโอเค
And today I have a guest who starred in
คอยดูดีเขาพูดถึงใครกันแน่นะผม
Right, go to Blunderclatch on screen three when she says his name.
Shakespeare to the Shopbot film. I'm joined today by none other than Lawrence Blunderclatch.
โอเครอชื่อ
Thank you so much for coming on.
โอเครอ เลนอ่าต่อไปอีกคนหนึ่ง
My dear, I do not believe me when I tell you
แทน อืม
that being with you here today is among the great.
Switch to two for the wide now.
โอเคมุมกว้างนะโอเค
May I say?
But seriously, yes, you're right.
อ๋อ ดูตรง นี้ได้นะครับเขียวอันไหนคือคือเขียว
It was a complete departure from my last
หลักๆคือเอาอันเขียวเป็นหลักนะโอเค
starring role when I played Sergeant Brock Rockman in
อื ม ส่วนเนื้อเรื่องนี่คือช่างมันแล้ว
Strive to
<laughs> ตอนนี้คือสังเกตเวลาข้างบน แหละคอยดูเวลาได้โอ้
not fuck Shit.
He swore. Oh, oh well, don't worry, he won't do it again.
Sorry, I said fuck.
เมื่อกี้มี โอเค
Shit, he did it again.
I really, I'm
เซ็นเซอร์ได้
Okay, don't worry, I'll explain how to deal with swearing at the break.
ระบบ เซ็นเซอร์ไม่ทันนะโอเค
Which opens next week
Right, they've swapped the shot of Jeremy on screen one for
around the country.
ดูเมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องคำสบถนะโอเคต้องรีบเซ็นเซอร์ด้วย
This is a really pivotal scene
Countdown on the screen, but I'd just let Megan
โอเค
where my character, Doctor Lance Hemlock,
เตรียม ขึ้นจอบนนะโอเค
is faced with a decision that could
โอเคโฆษณาขึ้นอันเนี้ยที่
Cool, looks like Blunderclatch is losing it in the studio, but we ain't got time for that.
พูดเสร็จแล้วก็ เรื่องนอกจอมี การบ่นด้วย
There's more interference coming.
ห้ามเด็ดขาดนะโอเค
It's a bit trickier. Use that little flashing joystick to the left of the knob, or hold down your middle mouse or Alt on your keyboard, and as the frequency changes, match it to the white bit by dragging right.
อืมใช้ปุ่ม นี้ กด alternate ค้างเหรอ ข้อ ความถี่เปลี่ยนไปโอเค
Get the speed
ฮะ อ๋อลากโอเคอูลากกด alternate ค้างแล้วก็ลากตามโอเค
Now we can squash the back by dragging left.
โอ้ my god ปรับขึ้นเสียงใหม่นะโอเค อย่าลืมสังเกตเวลาตอนใส่โฆษณาด้วยโอเคโอเคตัดเข้าโฆษณาครับผม
Guess I better explain how to deal with bleeping out swear words.
โอเค
As you've probably noticed, the broadcast screen here is about two seconds behind the lights,
ต่อไปเป็นโลบยัง ไง โอเค คำสบถ นะโอเค เวลามีคนพูดคำไม่ดีไป
like board for as long as the swear word lasts.
ต้องกด ปุ่มนี้ space bar ก็ได้นะผมจนกระทั่ง คำสบถนั้นหายไป
It can take a bit of practice getting used to hearing two things at once.
หา ฮะ
Just stay calm and you'll get it.
ใจเย็น ไว้ค่อยๆคุมให้ ดีๆ
And if you down while the red bit is over the red line.
อ๋อตอนที่ขึ้นโอเคแดงๆอ่ะ
Simple.
ช่วงที่เกิด
Of course, if you do it by eye, you'll have to take your eye off the screen.
เส้นแดงๆ ตรงเนี้ย ก็จะกด เซ็นเซอร์กด
That's why real professionals do it by ear.
space bar ก็ได้นะผม อืม คุมหลายอย่างมันรู้สึกตอนนี้เริ่มเริ่มยากแล้ว
Dirty, low-down, lying southern bastard trick they had against us.
รอสังเกตดูคำ แปลกๆ โอเค
But you,
นี่ไงเซ็นเซอร์ไว้โอเค space bar ไว้
you saw right
อ่าปิดคำเซ็นเซอร์ตอนที่ออกสดจะไม่มีเสียงนะนะผม
I'm sorry about the language there.
โอ้เดี๋ยวนะ
I've had a couple of
โอ้ my god พลาดนิดนึงโอเคเซ็นเซอร์ไม่ทันนะผมเมื่อกี้
Memorably put.
โอเคเซ็นเซอร์
But to be honest, who can blame people for saying
มันไม่ ง่ายนะมันต้องดูหลายปุ่มมากเลย <laughs> โคตรยาก
Throughout the campaign, you've heard us say that Advance are not a political party.
โอเคต้องระวังคนที่พูดนะของคนขวา เพราะว่าอาจพูดคำหยาบเยอะนะโอเค
It's what you have when things are going well.
แล้ว ก็ ดู
When the country is suffering.
รวมๆภาพด้วย อ่าโอเค
Party's over. They shouldn't be
รอคำหยาบก็กดเซ็นเซอร์ไปนะโอเค
putting their shitting pants on and opening their dusty
คอยดู ดีๆชิด ไอ้คำหยาบก็เยอะแล้วก็เนี่ย
Again, colourfully put, but
ยาวไปหน่อยโอเคต้องเปลี่ยนกล้องบ้างโอเคโอเค
not inaccurate. Before we came out here to address the nation, we used our executive powers
แล้ว สังเกตเสียง บ่อยนะโอเค มันเลยยาก นี่ก็ดื่ม จังวะ
to pass the
ดื่มไปทำรายการไปด้วยนะโอเคมุมกล้องซ้ายบนเนี่ย
definitive list of every person in the country
แบบทำหน้าเซ็งๆนะโอเค
to the millions.
เฮ้ยจะบ้าตาย
So uh, probably you, you'd rather you don't.
โอเค อยู่นานไปแล้วโอเคโทษทีครับโอเคเซ็นเซอร์
Thank you for your time.
อ่าเรียบร้อย
Well, an
อ่าโอเครอด
interesting and exciting speech there from Advance.
คิด ว่า
And our apologies for the fruity language. Government.
ส่วนเนื้อหาช่าง มันอันนี้หลักๆ
That's all from us this evening at the National Nightly News.
คือ ดูคนนั่นแหละฝรั่งพูดไปเรื่อยๆแล้วก็รอ
We'll be back tomorrow
จังหวะ
with full coverage of the first day under Advance.
สับกล้องในหน ม บทช่าง มันโอเคเตรียมโฆษณา
I'm Jeremy Donaldson. Have a peaceful night.
ครับอ่าเรียบร้อยสี่ร้อยอ่านี่คือนั่นแหละเป็นการฝึกเล่นนะโอเคซึ่งก็น่าสนใจให้รู้แนวแต่ว่าโอเคอุ้ยโอเค sequence เกรดดี ดูน่าจะกากได้ไหมเกมดีเนี่ย อันนี้โอเค แนวน่าสนใจนะผม แต่ผมว่าการ review อาจจะยากหน่อยนะผม โดยเพราะไอ้เนื้อหาของช่างมันและเรื่องการแปลเนื้อหานะผม แล้วก็โอเค ยังเออเหมือนจะติดสถานะ Slide Dog to Pay <laughs> ได้ตังค์น้อยเนาะเพราะว่าทำไม่ดีเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ เอาละเพื่อนห้องนี้ห้องข้อมูลนะ ดูว่าทำอะไรได้บ้างที่ผ่านมา แบ่งสามหัวข้อ broadcast rush และ advert นะโอเค เริ่มจากหัวข้อแรกก่อนนะ broadcast นะผม อ๋อ ดูผลลัพธ์ที่เราทำไปในวันแรกที่เราทำเนี่ยนะผมว่าถ่ายทอดสดรอบแรกเป็นยังไงบ้างนะโอเค ตาย แล้ว
In a few moments, we'll be going live to tonight's.
โอเค โอเค ตรงนี้นะ
The medicated.
เนี่ย
And, of course,
แล้วก็
we'll be going
เนี่ยปึ๊บกลับไปฉากนี้ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวตอนเมื่อกี้ตัดแบบของจริงอย่างนี้นะผมตัด พลาด
That's all coming up on tonight's
แบบ เน่ามากแล้วก็ขึ้นอันนี้เวลาที่หนึ่งนะผม
National Night.
โอเค คนจะขึ้นอันนี้ชัดกว่านี้เมื่อกี้เยอะเลยนะผมตอนตอนที่ถึงไอตอนอุ้มโลกให้ขึ้นก็ว่าไปเนาะเสร็จแล้วก็เป็นอันที่สามที่เป็นช่วงไอ
A day.
เซนเซอร์นะ
Couldn't do it.
They certainly did.
They used every dirty, low-down, lying southern
โอ เค นี่ไงเซนเซอร์
they had against us, but you, the people,
อ๋อเสียงตื้นคือเสียงที่เรากดเซนเซอร์ทั้งหมดนะผมถ้าเรากดแบบรัวๆก็แบบตื้นตื้นตื้นรัวได้นี่ไงมีตื้นเมื่อกี้
Sorry about that. I've had a
ทุเรศมากอะแต่ตื้นตอนที่ไม่ได้พูดคำหยาบนะผมก็เซนเซอร์ด้วยก็คือแบบไม่ดีนั่นเองนะผมต้องตอนนี้ขึ้นเส้นแดงนะถึงจะเซนเซอร์นั่นเองก็ว่าไปนะผมเล่นรอบแรกก็ถือว่าน่าพอใจนะไม่ได้แย่มากนะโอเค Damn it good Damn it good นะผมมาชิเป็นขึ้นมาด้วย เราเก่งครับผมก็ว่าไปอ่ะต่อไปเป็นส่วน rush นะโอเค
Liability in the investigation.
ทั้งหมดที่
I know.
เราไม่ได้ฟังด้วยไง
God help whoever has to bleep this.
มาฟังเสียงได้แล้วก็เนี่ยปิดเสียงเฉพาะ
I mean, a lawyer and a T V.
แต่ละกล้องได้โอ เคไม่ก็ฟังเนี่ยเนี่ย
Memorably put.
<laughs> จอคนถอนหายใจแบบโอ้ my god ปวดหัว จอคนนี่มานั่งฟังนั่งดื่มน้ำแบบคือเราไม่ได้จะมาแอบฟังไอ้คนที่อยู่ในจออื่นได้ที่เราไม่เคยฟังนะผมเช่นเปิดเนี่ย <laughs> โอ้ยตายสิ
No
Oh, not much.
พลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
party to something
ปาร์ตี้อะไรก็ว่าไปได้เอาจอนี้ออกสดก็คือน่าจะชิบหายแน่นอนก็คือต้องห้าม แต่ว่าเรามาฟังที่หลังได้ว่าเขาพูดอะไรกันแน่ตอนที่ดูพวกนี้ไง <laughs> โอเค หลักมาเล่นเนี่ย Fallout โอเค น่าจะมีเรื่องกว่านี้แน่ๆตรงนี้ มีใครโทรมาด้วยมีปุ่มใหม่ด้วยเลขศูนย์ศูนย์นี่คือแล้วเนี่ย <laughs> ทำงานที่ละครั้งพอนะโอเค มีคนโทรมาด้วย อุ้ยกดเปิดพลังงานเลยแล้วกันนะ
The bottom four plugs on.
กดแล้วก็อย่าลืมไอ้นั่นนะ เปิดสวิตช์สี่อันล่างด้วยนะโอเค
Right, let's load up the adverts.
อันนี้พัดลมนะเปิดพัดลมได้ <laughs> เผื่อนี่ไงไอตัว อันนี้ประหลอดขึ้นได้ไหม
Under the desk.
ต่อไปโอเค ครับครับ เล่นอันนี้ดีไหมนะ
Consequences, don't they?
อืมของเล่นปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะมันถึงไงนะ อันนี้เหรอ สมัครฮักเหรอ โอเค ไม่รู้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ผมลองใส่ก็ได้ น่า <laughs> สนใจดีนะโอเค อืมก็อันนี้เป็นโฆษณาที่มีเลือกใส่นะผมโอเค เหมือนเดิม ระบบเข้าไปเหมือนเดิมแล้ว Vision Mixer ปุ่มทุกอย่างก็ข้างล่างสองปุ่ม ระบบใหม่ใช่ไหมตอนนี้ ตัว Mixer เหรอ A กับ B ให้เลือกภาพ อ๋อไอเนี่ยเป็น A B แทนนะโอเค เอาว่าเตรียมเข้ารายการเหมือนเดิมนะโอเคเนี่ยเริ่มเกริ่นด้วยไอตารางงานเหมือนเดิมแล้วก็เตรียมเข้าหนึ่งสองนะโอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมที่มัน delay ตามแบบแล้วก็เนี่ยเตรียมเตรียมภาพเนี่ย A B โอเค
Exactly. Who's leading this charge?
โอเค
Tonight, I'll be discussing what the new future might hold
มันอันไหนวะเนี่ยดีกว่ากัน
with a leading economist and radical unfavorable rumblings
โอเค อ๋อเลือกภาพ A B นะ
already heard from overseas.
โอเคอันไหนก็ได้เมื่อกี้ดูอันไหนดีกว่ากันอันนี้มัน
I'll be asking my guests
น่าเศร้าหรือเปล่าวะ
whether Advance can deliver on
ผมเลือกภาพน่าเศร้าไหม
their manifesto promises.
อาจจะไม่ดีนะโอเค
Out with the old,
อ๋อนี่ไง
Remington's Fist have appointed Sophia Remington as their new C E O.
โอเคคนเลือกอะไรดีโอเคโอเคโอเค get แล้ว
The following tentatively
อ๋อ โอเคเป็นการเลือกภาพ get แล้ว
becomes the youngest female C E O in history.
อ๋อก็คือ ก
Sophia Remington has always impressed.
ดไปก่อนได้นะโอเค เลือกภาพที่เป็น เป็นคนดูดี
She was top of her class at university
หรือเลือกภาพที่เป็นแบบว่า
and graduated with the highest honors,
<laughs> เล่นพนัน เล่นนุกก็ว่าไป เล่นนั่นแหละ
immediately being asked back to lecture.
โอเคโอเค get แล้ว get แล้ว
The markets have responded favorably to Sophia's appointment.
อันนี้เป็นแบบ choice เลือก ภาพ
The stocks rise
ผลิตภัณฑ์
Intrepid scientist Doctor David
โอเคเนี่ยเอาเลือกแบบว่ามีคนทะเลาะกันเองหรือว่าเลือกแบบยิ้มก็ได้
have to Dante's
<laughs> โอเคผมว่าภาพแรกเมื่อกี้พลาดไปนะผมผมกำลังงงไงว่ามันคือกันแน่นอนอันนี้คือระบบการเลือก feed ภาพนะโอเค
The pair hope to successfully reach the imposing central
อื ม ก็ต้องอย่า ลืมด้วยนะพวกนี้ปรับได้ต้องปรับเนี่ยเสียบปลั๊กให้ถูกต้องนะผมแล้วก็
and the undiscovered plant species it contains.
กดตามที่ควรจะเป็นนะโอเค
This is, of course, only the latest in a series of successful
อืมผมดูเข้ากันนะเผื่อเจออะไรน่าสนใจว่าเป็นเฟดดี้โผล่หน้ามาหรือว่า
dangers their team
เนี่ยพวกเนี้ยมีอะไรที่แบบแอบดูหรือเปล่านะผมให้ชัวร์
The pair stated, face the plentiful challenges
เพราะว่าตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะนี่ก็ฝึกไงฝึกการปรับภาพเฉยนะผมค่อนข้างง่าย
Rumors abound as sporting legend Johnny Handsleeves has snapped leaving Bush, one of the capital's
ต่อไปก็ โอเค กาวมากเลยอะไอ้ภาพแบบ ชัดเจนเนาะโอเค
The footballer was caught while out celebrating being named Sports Personality of the by this very program.
ใช่ไหม ไม่ควรเอาภาพ B นะโอเคใช่ไห ม ได้อยู่มั้งผมว่า อันพวกน่าจะไม่ดีนะโอเค
Johnny is seen here with socialite and performance artiste
โอเคโอเค ตามนั้นนะ get นะโอเคเป็นแบบเลือก
Tiffany Lamar,
choice
whose recent show, Snatched Inside and So My Snatch, has kept her following the public eye.
ตามเวลา กำหนดก่อนที่เขา จะเนี่ย ให้ ขึ้นภาพให้เราเลือกมาแล้วก็
Could romance be in the cards for these two budding A-listers?
ให้นัก ข่าวเขาพูดไป นั่นเองนะผมด้วย กวนดีนะ
All that and mega more for a group of young actors
โอ้แหละโอเคเปลี่ยนจอแล้วเนี่ยนี่ไงปรับเป็นเลขเหมือนเดิมแล้วตอนนี้
already experiencing the positive side of the new Assets and Wealth Act firsthand.
โอเค อืมสังเกตสีแหละผมว่า
They'll be talking and performing later.
เหลืองก็พอได้ไหม
That's all coming up on tonight's
ไม่แย่แต่แดงห้ามเลยนะผมนั่นเอง นะ
National Nightly News.
โอเคอ่านี่ปรับเวลาขึ้นมาพอดีเฮ้ยเสียงอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เสียงอะไรวะอ๋อสัญญาณโอเคสัญญาณโอเคสัญญาณสัญญาณโอเคโอเคมันต้องปรับเนี่ยดึงตามดึงตามโทษดูยากอะตรงคลื่นอะโอเคต่อไปก็เตรียมเข้า อ่าพอดีโอเค
In the wake of the government's swift enactment of the Assets and Wealth Act.
แล้วก็เตรียม ปรับกล้องเหมือนเดิมนะโอเคตอน
We're talking about Advance's first week in office
นี้ เป็นการฝึก ระบบเก่าด้วยตอนนี้ผมว่าแล้วก็ใหม่ด้วยโอเค
and what the new future holds. Joining me at
Realise that the current economic system of unlimited, unending growth is untenable, so they're changing things up.
อยู่ให้ไม่ เกินสิบวินาทีนะตอนนี้นะผมแล้วก็ดูพวกคำหยาบให้ดีๆ
There I agree with you.
อือหือ
They're moving to the next steps in the grand plan.
พยายาม ปรับ อันนั่นแหละอันสองเป็นอันที่ดีสุดนะผมนั่นเองนะ
Grand plan, Alan.
ในการคุม
It's all in my book. Alan James is right, Jeremy.
โอเคอันนี้ด้วย อันนี้ของดี
It's become the great herd.
ต้อง
Ignorant, sterile, and short-lived.
โปรโมทหนังสือโอเค ต้องให้เขาได้
That's what they want.
พูดชัดเจนนะโอ
Or perhaps Advance have just realised that, if you'll excuse the colourful language.
เค ผมว่าจะไม่น่า ห่วงเรื่องคนที่
Yes, orgy is the right word. Only it'll be the overlords having an orgy on our poor broken backs.
พูดคำหยาบอันนี้ผม แต่เตรียม ไว้ก่อน เตรียมมือไว้ก่อนโอ เค
It's all in my book.
I think they're watching carefully.
หมดหนังสือเกินไปแล้วก็เลยไม่โอเคนะโอ เค
Advance the most disruptive
เพราะตอนนี้เหมือนกับดู รายการที่คนสองฝ่าย
has made more than ninety percent of the population wealthy
ถกกันเรื่องที่ เห็นต่างกันเองนะ ผม
and is on target to produce a permanent end to poverty.
อารมณ์ เหมือนกับ ไอรายการโหนกระแสกันนะ
Labour doesn't understand, Jeremy, is that these are the same people.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย กำลังเหม่อดูจอไม่ดูคำหยาบ
Rebranded, but it's all a little...
อ่า โอเค
Unprecedented amounts into scientific research and the arts.
เดี๋ยวนานเกินไป ด้วย
Or, as I call them in my book,
อีกแล้วเหรอ
Another one.
Frankenscience and Opiarts.
หนังสือเจ้าก็โปรโมทเหลือเกินเนี่ย
On the National Nightly
เตรียมเข้าโฆษณา
One minute back.
โอเค
You know, I think they might do some good.
โฆษณาอลันได้เหรอวะชิบหายเลยอลันเดี๋ยวผมเอาโฆษณาอลันเนี่ยอลันเจมอยู่นี่แล้วอลันเจมเอาเนี่ยจริงด้วยอลันเจมจะบ้าตายผมเพิ่งรู้ว่าโฆษณาเขาด้วยโฆษณาเขาด้วยหนังสือโฆษณาเนี่ยคือคงจะจ่ายมาเยอะนะโอเคผมว่าก็คงจะได้แล้วมั้งอันอื่นมันมีอะไรจูดีโค้ดโอเคเอเลแกนเนียครีมเนี่ยมันจะบ้าตาย
The pressure on our public servants.
โอเค นึกภาพ
Sorry to interrupt the news, Mister Donaldson.
อารมณ์
Can I have a moment to tell my husband
มีแบบว่ารายการสดแล้วมี
Yes.
ลูกมีเมียมาคอยคุยด้วยนะโอเค
Quite
รู้สึกว่าชีวิตลำบาก
Next, I'm joined by
อาจจะมีการคุยนอกเนี่ยคุยคุยกันข้างนอกนะ
on
โอเค
Windows and generally enjoying your neighbours without the risk of being terrorised by some punk with a knife.
โอเคผมช่วย อะไรกับไอ้คู่นั้นไม่ ได้นะโอเค ผมว่านายจะไม่ไม่มีปัญหาแล้วกันนะผมจะไม่มีพวกคำหยาบนะอุ้ยอะไรมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคในเกในตู้เออ
Look, Leviticus clearly states that... Jeremy, Nani? Delia, could you give me a little help, please, dear?
เอ่อ คืออะไรวะเนี่ย
I was saying, like immigrants much?
รู้สึกมีความเกเร ในตู้โผล่มา
And just to be clear, you think it's the...
นะโอเค คือเราปล่อยนี้ได้จริงใช่ไหม
Uh, back in your box. Back in your box.
ออกกัด ได้แน่นะ
Delia, I could use a little help with this.
Oh, sorry, darling, I was
อีกแล้วเหรอ
the badgers.
Yes, yes, I'm talking to Jeremy Donaldson. Clive, could you put him back in his box?
รายการนี้คือแบบเรตติ้งจะมาเพราะว่ามันภาพออกมาคือสมจริงนะโอเค
And whose responsibility is it to make a change, Bob?
อ่าโอเค
Well, it is certainly not the responsibility of decent, good, white people on this...
มีสาวเอาค วามเกเรกลับเข้าตู้ใหม่นะโอเค แล้วก็
Hold on just a moment.
ผมไม่เอากางเกง นี่มันอะไรเนี่ยผมว่าเราฟังเสียงไปพอนะตอนนี้
As I was saying, Jeremy, moral decay.
ภาพช่างมัน ดีกว่า อะไรเขียวนี่ ได้ไง
Crime is the response.
ปล่อยนักข่าวเขาทำหน้า ช็อกกระทิ้งเขียนพอ
Comes home Spree?
ผมเห็นจอล่างแล้วปวด
No,
หัวเลย
clear the hills and hides under the stairs like a normal.
อะไรวะเนี่ย โอเคต่อไปคนขวา
Tonight, hopefully uninterrupted, it's time to get to the heart of the matter.
อืมขังเงินในตู้ต่อไปด้วย
Tony Dawson
โอ้ จะบ้าตาย
has recently been released from prison after serving three years for aggravated assault,
โอเค แต่ละช่องน่าจะแหละ สามช่องที่โผล่มาน่าจะปวดหัวทุกช่องนะโอ
burglary, and menacing assault.
เค
He's agreed to talk to us today, which is also, I believe,
อันนี้ก็เตรียมภาพเรียบร้อยแล้วล่วงหน้านะผม
many happy returns, Tony.
แต่น่าจะ เกิดเรื่องแน่ๆอาจจะที่เตรียมภาพเสร็จแล้ว
Cheers, Jez.
โอเค
Call me Titwank Tony. Everybody else does.
ทิศ โอเคเซ็นเซอร์ด้วยมีคำหยาบ
No, I'm not going to be doing that. Can you tell us what it's like in prison, Tony?
ด้วยคำมนม ด้วย
Titwank Tony.
โอเค เซ็นเซอร์เรื่อยๆเลยจะบ้าตาย
Prison's a mixed bag. Structure
คุมรายการนี่มัน ไม่ง่ายจริงนะโอเคเอามีใครมา
inherently unjust.
ดิ
So, do you feel...
อ่ามาทั้งครอบครัวแล้วโอเคเซ็นเซอร์ทิศ
Right now, fellas, I'm on.
เซ็นเซอร์เยอะเลยบ้า
See, it seems like we've caught you at a bad time.
โอ้ พัดไปรอบหนึ่งนะโอเค มีแต่คนไม่มา ปาร์ตี้กันมันเกิดเต็ม
I can't believe mate. It's gonna be
เลยนะโอเคกูจะบ้าตาย
Yeah.
จอเริ่มซ่าแล้วโอ้โหเซนโตออกจอออก
Bye, have a great time.
Well, we're just trying to get that signal back.
สัญญาณ หายไปเรียบร้อยแล้ว
I think we've...
เอ้า
Yes,
เสียง
Tony?
โทนี่
Two seconds.
ดื่มแล้ว
How has this happened, Tony?
โทนี่เอ่อ
Well,
อาจจะข้อความนี้โอเคโอเคเกือบกดโฆษณาไม่ทันนะโอเคเมื่อกี้
this off.
จะบ้าตาย
Can take another day at this school.
อ๋อไม่คล้ายละครการแสดงได้ไหม
Another day of tears. Tears. Another day of fears.
อะไรวะ
Fears.
อ่ะ
But still I walk the corridors alone. Alone. Dreading what might be around every corner.
จับกล้องมั่วๆเนี่ย
What's around the corner?
คืออะไรวะเนี่ยคอรัสอะไรวะเนี่ย
What's around the corner? What's around the corner?
What the fuck โอเคมีหนึ่ง คูณเหรอที่คืออะไร
Take a look at me. Take a little look at my face.
หนึ่งคูณเหรอ สองคูณเหรอ
I could be you.
ฮะฮะ
And you could be me.
อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าคูณนี่คืออะไรนะโอเค
Life can be peachy keen
อืมฮึ
if you work as a team.
นี่กล้องมันขึ้นหมดเลยเนี่ย <laughs> ได้หมดเลยตอนนี้เปลี่ยนกล้องไปหมด <laughs> เปลี่ยนโอเคนี่ไงอ๋อโอเคตามจังหวะช่วยได้นะโอเคคูณแต้มเยอะได้โอเคโอเคโอเค เอาหา มีกล้องนั้นกล้องปวดหัวปวดหัวมากแต่มันขึ้นเขียวนะช่างมันโยโรนี่ผมปรับกล้องเอาหามาแล้วเนี่ย นี่ไงเมื่อกี้แบบได้คูณหกคูณแปดนะผม อ่ะให้ดูทุกคนอ่ะโอเคโอเค
Well, thankfully that's all we have time for tonight on the National Nightly News.
เวล วัน นี้หมดเวลาแล้วครับ ผม
Join us tomorrow night
ต่อพรุ่งนี้นะครับ
for more headlines from across the country. My name's Jeremy Donaldson.
อืมผมเจเรมี่โดนัล ด์ซันและนิวคุงขอจบกันในแค่นี้
Have a peaceful night.
And we're out.
จบจบนาที คอนซีเควนนะผม
What the literal fuck was that?
โคนาตุ๊กตาคุณสนักฮัก
Believe that was art.
I believe I've got a fourteen inch cock, but it doesn't make it so.
โอเค
I have a similar belief about an adequate penis.
ก็มีบนส่งท้ายแล้วก็มีตุ๊กตา
Oh, someone please get these twats out of my studio.
นักเกิล ฮักนะผม ซึ่งฟังดิ
To keep them company when you can't.
โอเค
And his incredible
ตุ๊กตาโอ้โหผี
passionate eyes.
ไอ้ทัตเทลอ่ะ
It's no wonder Mister Snugglehugs is the gift your child wants this Christmas.
อ่าของ ขวัญที่ลูกต้องการนะครับ
All the other kids have got one. That's right, little one.
<laughs>
You don't want to be left out.
อยากได้มันใช่ไหมหนูจ๋าอันนั้นก็ฮักอยากเป็นเพื่อนกันทุกคนนะครับ
Oh, Mister Snugglehugs, you're so silly.
คุณสตักก็ฮัก หน้าโง่เหลือเกินน่ะขอหน่อยนะครับต้องการตุ๊กตาตัวนี้นะครับ
Mister Snugglehugs in stores now,
แล้วก็ฮักขายแล้วนะครับขายรวดเร็วนะครับผม
selling out.
<laughs> กาวเหลือเกินโอเคอิสครีเควนได้โอเคก็นั่นแหละก็คือผมไม่เน้นไม่เน้นแบบเป๊ะเน้นเน้นกาวนะผมโฆษณาตกไปสองอันเลยทุเรศแย่ยำแย่เป็น game ที่น่าสนใจดีนะผมก็เดี๋ยวอาจจะตัดบางส่วนที่น่าสนใจที่ผมเล่นเล่นไปผมว่าผมอาจจะเล่นเองส่วนใหญ่แล้วก็ดูส่วนที่น่าสนใจมาลงแล้วกันนะผมเพราะว่ามันก็มีหลากหลายส่วนที่อาจจะน่าเบื่อบ้างแล้วก็ยิงยาวบ้างแปลไม่ทันบ้างก็อาจจะตัดข้ามๆไปให้ดูส่วนพีคๆแล้วกันนะของ game แล้วกันนะวันนี้แค่นี้ก่อนไปกันนะครับบ๊ายบายคนจัดการต้องซ่อมให้ได้นะดูที่อะไรวะไอ้พวกชั่วพวกนี้ต้องชาร์จมันกดค้างไว้ระเบิดเด็กแล้วปุ๊บใครวะเนี่ย